ครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีพ่อครับ
สวัสดีครับ
มาครับผมวันนี้มีข่าวด่วนจะมาบอก
ครับ
หรือว่าแจ้งเตือนนะครับผมเนื่องจากปีนี้ครับผม
ครับ
ภาคตะวันออกนะผมไม่ว่าจะเป็นระยองจันทร์ตราดเนี่ยก็เริ่มทำสารกันเรียบร้อยแล้ว
ครับ
แล้วกำลังจะสู่ขั้นตอนการกักโศกครับผม
ครับกำลังจะแล้งนะฝนจะทิ้งช่วงครับ
อ่า ใช่ครับแล้วแต่มีข้อสังเกตอย่างนี้ครับว่าปีที่แล้วเนี่ย
ครับ
ชาวภาคตะวันออกนะครับผม
ครับ
กักโศกกันอะไรเรียบร้อยแล้วแต่ว่ามีปัญหาเรื่องใบร่วงใบเหลืองร่วงเนี่ยครับพ่อ
อืมครับครับ
ปัญหานี้ปีนี้ก็อาจจะมีโอกาสเกิดขึ้นอีกอยากให้พ่อบอกวิธีป้องกันกับปัญหานี้นะครับ
ครับ ครับ อย่างปีที่ผ่านมาให้สังเกตอย่างนี้นะครับ
ครับผม
ในปีที่ผ่านมาน่ะช่วงจังหวะที่เรามีฝนตกช่วงท้ายฤดูเนาะ
อ๋อ
ปลายฝนต้นหนาวน่ะ
ครับ
มีปัญหาเรื่องฝนตกมาแล้วหมอกลงจัดนะครับน้ำค้างแรงหมอกลงจัดให้สังเกตนะครับ
ครับ อืม
ให้พ่นนะครับ ให้พ่นตัวโพลีอะฟอส 400 แล้วก็ฟอสอีทิลอลูมิเนียมแคลเซียมโบรอนนะครับ
ครับ คนเดียวพอ
คือใช้โพลีอะฟอส400 200 ซีซี ฟอสอีทิลอลูมิเนียมผมอยากให้เป็นตัว REA นะครับ
อืม
2 ขีด
ครับ
แคลเซียมโบรอน 200 ซีซีครับ
อืม
ต่อน้ำ200 ลิตร ถ้าใครใช้เป็นพันลิตร ก็ใช้อย่างละลิตร คือแคลเซียมโบรอน 1 ลิตร ฟอสอีทิลอลูมิเนียม
ครับ
หรือ REA 1 กิโล
ครับ
โพลีอะฟอส 1 ลิตรนะครับ
อ๋อ
ผสมแล้วฉีดพ่นได้เลยครับ แต่ก่อนที่จะผสมนะครับ อย่าลืมนะครับ สไตล์เกษตรรับทราบ
อืม
ต้องปรับค่า pH น้ำก่อนนะครับให้ได้
ค่าน้ำ อืมครับผม
4-6 นะครับ แล้วเติมลงไปนะน้องก้อง
ครับ อ๋อ
คืออย่างนี้น้องก้อง อย่างที่น้องก้องเป็นห่วงนะชวนพ่อมาทำคลิปอ่ะ
ครับผม ครับ
ก็น้องก้องด้วยความที่เป็นห่วงนะครับ
ครับผม
คือเราจะมีปัญหาเรื่องกากโศกบางทีมันมีปัญหาเนาะ
เออ
กากโศกไปแล้ว
ใบร่วง
มากเกินไปใบร่วงนะครับแล้วก็ทำให้ใบที่เราสะสมมานะครับ
อ่า
ได้สูญเสียไปนะครับ
อืมครับผม
ก็อยากให้เตรียมตัวป้องกันนะครับ เตรียมตัวป้องกันตั้งแต่ปลายฝนต้นหนาวเลยครับ ถ้าเห็นว่าฝนตกมามีหมอกลงนะครับ หมอกลงแรงๆเนี่ยใช้ได้เลยครับ สูตรที่บอกไปคือ
ฝนตกมามีหมอกลงเนาะ
ใช่โพลีอะฟอสแคลเซียมโบรอน
อืมครับผม ครับ อืม
ฟอสอีทิลอลูมิเนียมหรือตัว
ครับ
REA นะครับฉีดได้เลยครับ
ครับผม อืม
แล้วกากโศกไปแล้วนะครับ สัก 3-4 วัน ไม่มีอาการอะไรก็แล้วแต่ขอให้ฉีดก่อนนะครับป้องกันนะครับ
ครับ
คืออาการตอนนี้เวลามันสังเกตไหมครับน้องก้อง เวลามันร้อนร้อนเลยนะ
ร้อนเลยครับ
ร้อนเลยนะครับ ฝนหมดวันสองวันเนี่ยร้อนเลยนะครับ ร้อนจัด
ครับผม
ก็ด้วยความเป็นห่วงนะครับ ขอให้ป้องกันไว้ก่อนนะครับ
อืม
สรุปนะครับ สรุป คือถ้าฝนตกมามีน้ำค้างแรงหรือหมอกลงจัดๆนะครับ
ครับ อ๋อ
ให้ใช้โพลีอะฟอส แคลเซียมโบรอน
ครับ
ตัว REA เนาะ
อืม
อัตราที่ผมบอกไปแล้วนะครับ
ครับ
คือวันนี้เรานึกได้เนาะ
ครับ
ก็รีบ
เดี๋ยวทำคลิปก่อนเลย
มาทำคลิปบอกเลยครับครับ
ครับผมอันนี้คือฉีดช่วงที่แบบว่าจากที่พ่อบอกก็คือว่าฝนตกมีน้ำค้างมีหมอกลง
มีหมอกลง
ไม่ว่าจะเป็นช่วงไหนก็แล้วแต่
ใช่ครับช่วย
ก็ฉีดได้เลย
แล้วอีกช่วงหนึ่งน้องก้องช่วงจังหวะที่เป็นดอกนะระยะมะเขือพวงกลาง
อืม อ๋อ อ๋อที่ว่าดอกแตกใช่ไหมครับ
ถึงว่า ใช่ถึงมะเขือพวงใหญ่แล้วที่น้องก้องว่าคือดอกมันจะแตกดอกมันจะร่วง
อ๋อ ครับ ครับ
ก็สาเหตุเดียวกันนะครับ คือจากฝนตกมาเนาะหรือน้ำค้างแรงเนี่ยก็ใช้
อืม ครับ
ยาที่ผมบอกไปใช้ได้เลยนะครับใช้ได้เลยครับ
อ่า ครับผมอันนี้ก็ฉีดดอกไปในส่วนนั้นแต่ว่าช่วงที่ยังไม่มีดอกเนี่ยครับผมแล้วเราจะฉีดบริเวณไหนได้บ้างครับผมใบหรือว่าต้นหรือว่าได้ทั้งหมดเลยครับ
ครับ ครับ ด้านนอกด้านในเลยน้องกล้อง
ด้านนอกด้านในต้นด้วยแล้วก็ใบข้างนอกด้วย
ครับด้านนอกด้านในเลย ใช่ครับเพราะว่าต้องป้องกันไว้ก่อนนะครับ
อ๋อ ครับผม
ใบเราสะสมมาอย่างดีเดี๋ยวจะมาเสียตอน
อืม กักโศกเนี่ย
ช่วงสุดท้ายซะครับ
ครับผม
ก็รีบป้องกันนะครับอย่างที่น้องกล้องบอกนะครับ
ครับ
ฝนตกมามีหมอกลงจัดฉีดได้เลยครับ
อืมครับผมฉีดชุ่มได้เลยใช่ไหมครับ
ครับ ครับฉีดเปียกชุ่มได้เลยแต่ต้องปรับค่าน้ำก่อนนะครับ
โอเคครับอันนี้ก็เป็นข้อควรระวังนะครับผมเพราะว่าเราทำใบมาดีทุกปีแล้วนะผมอาจจะมาเสียใบช่วงท้ายแล้วก็ช่วงนี้มันคือว่าช่วงที่เราจะเอาดอกอยู่แล้วถ้ามาเสียช่วงนี้ก็อาจจะเสียไปทั้งปีเลยนะครับผม
ครับ ครับ ใช่ครับ ก็อย่างปีที่แล้วน้องกล้องพอกักโศกไปได้
อืมครับ
3-4 วันปรากฏว่าใบร่วงเป็นจำนวนมากเกิน 50% ของต้นครับก็เป็นห่วงนะครับรีบจัดการเลยครับ
อ่า ใช่ครับ อืม ครับผมก็สำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็มาเตือนเท่านี้ก่อนนะครับผมมีข้อสงสัยอะไรตรงไหนเรื่องอัตราส่วนก็บอกไปแล้วแต่ว่าถ้ายังไม่เข้าใจเดี๋ยวคอมเมนต์มาใน
ครับ
ใต้ช่องคลิปได้เลย
ครับ
นะครับผมก็สำหรับวันนี้ขอขอบคุณพ่อโรจน์มากครับผม
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ
สวัสดีครับนะครับ